กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดซี่จ๋าอีกแล้วรายการทำอาหารที่ไว้ชมเพื่อความบันเทิงใครใครชมชมใครใครทำจำนะคะ และแน่นอนนะคะ เรามาพร้อมสาระและเสียงฮาเหมือนเดิม เอ๊ะ หรือว่าเราจะมาพร้อมเสียงฮาและสาระก็ได้เด้อ อยู่ในรายการทำอาหารก็ต้องทำอาหาร วันนี้เมนูพิเศษ เฮ้ยให้เพื่อนเป็นไงเฮ้ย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 
ช่วงนี้แบบกินอาหารคลีนออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์
เห็นปะ1 2 3 4 5 6 7 8
เอ้าเป็นไร
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรมึนหัวหน้ามืด
เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
ช่วงนี้มึนหัวมากไม่รู้เป็นไรสงสัยอาจจะแก่
แกทำอะไรมั่งวันหนึ่งออกกำลังกายแล้วยังไงต่ออาหารเป็นยังไงอาหาร
ฉันต้องกินผัก อาหารสุขภาพเนี่ย
จริงเหรอไหนฉันขอดูอาหารของแกหน่อยสุขภาพยังไงวะ
เห็นไหม vegetable
ไม่มีอะไรเลยนอกจากผักเนี่ยนะ
ก็กินผักไงหุ่นถึงดีอย่างนี้ผักเลย
ฉันว่าแกมีปัญหากับอาหารแล้วแหละแกรู้ไหมว่าการออกกำลังกาย
เรื่อง
30% อาหารมันมา 70% เลยนะคุณ
และที่ฉันกินคือ
มันมีแต่วิตามินค่ะคุณขาคาร์โบไฮเดรตอยู่ไหนโปรตีนรู้จักหรือยังวิตามินล้วนๆนี่คือผักแล้วตรงไหนไปช่วยสร้างกล้ามเนื้อช่วยเผาผลาญ
ฉันเข้าใจเสมอว่ากินแค่นี้ก็คือหุ่น firm แล้ว
ฉันว่าแกดูดีแต่ attitude แต่ว่ากำลังแกอาจจะไม่ได้ <laughs> ช่วงนี้จะเป็นลมแล้วนะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะทำเมนูให้เพื่อนของเราที่รักในสุขภาพแบบนี้นะคะเมนูวันนี้นั่นก็คือแซลมอน confit Japanese style แต่ฉันจะเสิร์ฟให้แกแบบ fine dining ฉันจะยกระดับคนรักสุขภาพแบบแกให้หรูหราขึ้นใช่ว่าคนออกกำลังกายจะทานอาหารแบบทรมานเท่านั้นมันต้องอร่อยสุขภาพดีอันนี้ไม่ได้ฉันขออนุญาตทิ้งไป
แบบนี้คือ
ไปนั่งรอแล้วเดี๋ยวฉันจะจัดการอาหารให้นั่งดีกว่าไหมเดี๋ยวจะเป็นลม
ฉันไปออกกำลังกายรอนะ 1 2 3 4
เอาละค่ะส่วนอีกครั้งเราจะทำเมนูสำหรับเพื่อนของเราที่ใส่ใจสุขภาพนะคะแต่ไม่ได้ใส่ใจในส่วนของอาหารเมนูวันนี้นั่นก็คือแซลมอน confit Japanese style เสิร์ฟแบบ fine dining เราไปดูวัตถุดิบกันเลย โอเคค่ะเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการทำเมนูนี้กันเลยนะคะเราเห็นวัตถุดิบไปหมดแล้วเนาะและ main สำคัญวันนี้จะเป็นปลาแซลมอน เดี๋ยวจ๋าจะทำการเรียกว่าหมักตัวแซลมอนไว้ก่อนเพื่อดึงสีแล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับตัวแซลมอนก่อนที่จะไปทำกระบวนการ confit หรือว่าการตุ๋นในน้ำมันแต่เราพูดถึงเรื่องของ fine dining ก่อนเนาะการเสิร์ฟแบบ fine dining เนี่ยเป็นงานประณีตคำว่า fine มันแปลว่าดีใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการบริการของร้านอาหารที่เป็น fine dining หรือแม้กระทั่งอาหารที่เราเลือกคัดสรรวัตถุดิบมาที่ดีที่สุดปลอดภัยคู่ควรกับคนทานมากที่สุดมันจะเป็นความประณี
แล้วต้องน้อยไหม
คำว่าน้อยไม่ได้แปลว่า fine dining มันต้องเนียบสวยแต่ก็กินได้อยู่ท้อง วันนี้ซื้อแซลมอนมาแบบว่าติดก้างติดอะไรมาเลยเนาะก็เดี๋ยวจะทำการเอากระดูกเขาออก สะกิดตัวก้างขึ้นมานะคะแล้วก็ทำการดึง เดี๋ยวจ๋าจะทำการแต่งเนื้อแซลมอนด้านบนหลังเขา ก็เดี๋ยวจะตัด portion แล้วก็จะแล่เอาส่วนหนังออกนะคะ และส่วนที่เป็นสีเลือดๆแบบนี้ก็ออกด้วยเราต้องการสีส้มเท่านั้นความ fine dining มันประณีตมันใส่ใจมันละเอียดลงไปลึกกว่าการทำจานแบบจานใหญ่ๆแล่ออกจนกว่าจะไม่เห็นในส่วนของเนื้อสีน้ำตาลแต่ถ้าเห็นส่วนของสีแดงก็หยุดแล้วก็ทำแผล
นั่นคือเลือดปลาแซลมอน
เลือดเรา ประมาณนี้นะคะไม่มีส่วนที่เป็นสีอื่นนอกจากสีส้มกับขาวแล้วเดี๋ยวเราจะตัดเป็น portion หรือว่าเป็นปริมาณที่จะเสิร์ฟต่อจานเลยนะคะชิ้นนี้ก็จะอยู่ประมาณ3จานจากก็จะตัดเลยเพราะว่าถ้าเราไปปรุงหลังจากเริ่มสุกแล้วแบบที่เราต้องการมันจะแตกง่ายเดี๋ยวตัดไว้เลยเพื่อความสวยงามด้วยนะคะ โอเคค่ะเราจะมาเตรียมในส่วนผสมที่เราจะไว้หมักตัวปลานะคะเพื่อเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันดึงน้ำส่วนเกินที่มีอยู่ในแซลมอนออกมานะคะก็จะมีในส่วนของเกลือผิวเลมอนแล้วก็น้ำตาลจะใช้เกลือ2ส่วนน้ำตาล1ส่วนแล้วก็ผิวเลมอน ใช้ผิวเลมอนประมาณ1ลูกเนาะเม็ดผักชีนิดหน่อยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะตัวนี้บีบี้เขาหน่อยตัวนี้เขาไม่ต้องถึงกับโขลกก็ได้เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมนะเกลือน้ำตาลที่ว่าคนให้เข้ากัน โอเคเตรียมพื้นที่สำหรับที่เราจะหมักปลานะคะให้ทั่วทุกด้านเนาะ หลังจากนี้นะคะจ๋าจะนำปลาไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะเดี๋ยวทีมงานที่จ้างมาสำหรับจับเวลานะคะจับเวลาให้จ๋านะคะ35 นาทีสำหรับการหมักปลานะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของ onion caramelize แล้วก็จะเพิ่มความเป็น Japanese style ด้วยมิโซะเอาความอูมามิเข้ามาสู่เราก็จะปอกหัวหอมนะคะ หั่นหอมนะคะ ก็หั่นเป็นฝอยๆปกติเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปผัดให้เขานิ่มนุ่มหวานกินแล้วแบบละมุนเกี่ยวกับการทานแซลมอนคงฟี
เป็นไร
ใช่จ้ะจ๋าก็จะเตรียมในส่วนของตัว onion ring นะคะตัวนี้จะเอาไว้เสิร์ฟกับตัวไข่แซลมอนก็จะไว้เป็นเหมือนถ้วยเล็กๆที่เอาไว้ประคองตัวไข่แซลมอนในจาน จ๋าจะเลือกใช้เฉพาะวงข้างในอย่างนี้เล็กๆ การบีตัวถ้วยหัวหอมนะคะตัวนี้จะไปย่างนะคะ เป็นไงคุณเห็นแววแล้วไหม
ได้
สรีระของผักเนี่ยเขามีมาดีอยู่แล้วคุณดูดิน่ารักไหมน่ารักดิตอบดิ
น่ารัก
เฮ้ยเดี๋ยวทำการย่างตัวหอมที่เป็น onion ring ตัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาผัดในตัว caramelize อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเราตั้งไฟวันนี้เรามาแบบใหม่นะเป็นไฟนิ่งเราก็จะกลับหลังไปตั้งไฟ โอเคจะใช้เป็นน้ำมันข้าวโพดมาโซล่านะคะเปิดตัว ตัวนี้นะคะคุณเคยที่บ้านใช้ประจำใส่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตั้งไฟแบบกลางๆเพื่อจะย่างตัว onion ring ก็จะปรุงรสเขาหน่อยนะคะด้วยเกลือส่วนตัวหอมมีความหวานอยู่แล้วแล้วก็เอาเกลือเข้าไปช่วยนะคะ จากก็จะผัดตัวหัวหอมที่ซอยไว้เนาะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะจะใส่เป็นตัวมิรินลงไปช่วยเสริมให้ตัวหัวหอมของเรามีความญี่ปุ่นขึ้นมาอีกนะคะ หอมขึ้นมาเลยเห็นไหม เราก็จะทำการเตรียมในส่วนของคาร์โบไฮเดรตอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือฟักทองนะคะสำหรับฟักทองนะมีวิตามินดีมีประโยชน์สำหรับคนออกกำลังกายเขาให้พลังงานสูงแต่ไม่อ้วน ฟักทองวันนี้ก็จะเสิร์ฟแบบว่าเป็นโมเสสเฮ้ยมันเป็นยังไงโมเสสโมเสสมันเป็นแบบว่ามาต่อกันนะคล้ายๆกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะเราจะแต่งตัวฟักทองเนาะ
น้องกับไข่
อาหารมันก็เหมือนศิลปะมันคือการวาดลงสีด้วยวัตถุดิบการปรุงรสชาติลงไปให้จานอาหารที่เป็นเหมือนกระดานวาดรูป โอเคนะคะหลังจากที่เรารอหัวหอมเนาะแล้วก็ฟักทองเราแต่งเสร็จแล้วเราจะนำฟักทองไปปรุงสุกด้วยการเข้าไมโครเวฟง่ายๆนึ่งฟักทองด้วยไมโครเวฟเลยค่ะคุณตอนนี้หัวหอมเราได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวจ๋าจะใส่ตัวมิโซะนะคะลงไปเพิ่มรสชาติของเขานะคะ
จะสุกเหรอ
ก็จะใส่น้ำลงไปช่วย หัวหอมของเราได้ที่แล้วนะคะปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราพักทิ้งไว้เราจะมาปรุงตัวฟักทองให้สุกนะคะเหมือนเดิมนะคะเราก็จะใช้น้ำมันข้าวโพดมาโซลาอันเดิมนะคะมาถือกล้องแล้วต้องช่วยเสริมน้ำมันด้วยลูกใช้ประจำนะเมื่อกี้ก็ยังใช้อยู่เลย ใส่เกลือลงไปนะคะอย่าลืมปรุงรสให้เขาเกลือนี่มันเป็นเหมือนแบบผงวิเศษชนิดหนึ่งนะใส่กับอะไรก็คือดึงรสชาติให้มันกลมกล่อมขึ้นจะทำให้ฟักทองสุกเนาะนี่เป็นการนึ่งผ่านไมโครเวฟก็เดี๋ยวแรปช่วยหน่อย นี่นะคะขั้นตอนที่ 1 ยกจานขึ้นมาขั้นตอนที่ 2 เปิดตู้ไมโครเวฟขั้นตอนที่ 3 ใส่จานฟักทองเข้าไปขั้นตอนที่ 4 ปิดขั้นตอนที่ 5 เปิดไฟเพิ่มเวลา ระหว่างที่เรารอฟักทองสุกนะคะเราจะมาทำในส่วนของแซลมอนเพราะตอนนี้ได้เวลาแล้วใช่ไหมคะ
35 นาทีค่ะ
ได้ยินเสียงนาฬิกาของหอคอยไหม เดี๋ยวเราเปิดตัวแซลมอนที่เราดองไว้นะคะ ทำยังไงต่อไปเตรียมน้ำเย็นไว้ล้างตัวที่เราสครับไว้นะคะเปิดตัวน้ำเย็น เดี๋ยวแซลมอนไม่เด็ดนะหยิบน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
แตงโมเลยอ่ะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนแตงโม
แตงโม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 ใส่น้ำเย็นลงไปนะคะฟักทองของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเก็บทิ้งไว้รอในไมโครเวฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพึ่งล้างแซลมอนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
เนื้อสัมผัสของตัวผิวแซลมอนตอนนี้นะคะก็จะมีความรู้สึก firm ขึ้นนะคะในตัวเขาแล้วก็สีก็ชัดขึ้นนะคะเพราะว่าตัวเกลือและน้ำตาลได้ดูดความชื้นออกไปแล้วความชื้นที่มีอยู่ในตัวเนื้อน้ำตาลกับเกลือนะคะเห็นไหมคะ เอาละค่ะเราจะเปิดตัวฟักทองนะคะ ฟักทองที่สุกแล้วนะคะก็จะเหลืองใสเราไม่พูดถึงฟักทองให้มากไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปปรุงแซลมอนด้วยวิธีการคงฟรีด้วยน้ำมันผ่านเครื่องซูวีใช้เทคนิคใช้วิธีการหลากหลายซับซ้อนเพิ่มมูลค่ารสชาติของวัตถุดิบที่ดีอยู่แล้วให้ยิ่งดีขึ้นอีก และอีฉันนะคะจะใส่สิ่งที่ใช้เป็นประจำน้ำมันข้าวโพดมาโซล่าที่จ๋าเลือกใช้น้ำมันข้าวโพดมาโซล่าตุ๋นปลาแซลมอนเพราะว่าขวดนี้มีplantsterolสูงซึ่งมีส่วนช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลลดภาวะหลอดเลือดตีบอุดตันและลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดและที่สำคัญนะการใช้น้ำมันข้าวโพดมาโซล่าในการตุ๋นแซลมอนเนี่ยทำให้รสชาติของแซลมอนยังคงเดิมเพราะน้ำมันข้าวโพดมาโซล่าไม่ทำลายรสชาติอาหารค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวแซลมอนนะคะลงในซูวีนะคะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 40 องศานะคะเป็นเวลา 45 นาที เราจะมาทำในส่วนของตัว dressing หรือว่าน้ำซอสของเราในจานนี้เป็นกึ่งสลัดกึ่งซอส แต่วันนี้เราจะมาทำสลัดพอนสึซึ่งจะเป็นน้ำสลัดแบบว่า clean clean ไม่มีครีม แต่ยังคงได้รสชาติจากความธรรมชาติของตัวโชยุจะใส่เป็นตัวโชยุลงไปนะคะ และก็น้ำตาลทรายแดง เพิ่มรสชาติหวานให้น้ำสลัดขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำเลมอนนะคะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ตีให้ตัวน้ำตาลละลายดีนะคะ แล้วก็ตัวซีอิ๊วนะคะ เข้ากับตัวน้ำเลมอนดีนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะเปิดตัววัตถุดิบพิเศษตัวหนึ่งโอเค ในส่วนของน้ำพอนสึของเรานะคะ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วเนาะเค็มหวานเปรี้ยว ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เป็นตัวน้ำมันสลัดมาโซล่าค่ะ นี่นะคะ น้ำมันสลัดสูตรนี้นะคะ ใส่ได้กับน้ำสลัดทุกสูตรเลยนะ เพราะว่าด้วยตัวของเขาเนี่ยไม่มีกลิ่นที่แปลกและอีกอย่างดีต่อเพื่อนด้วยดีต่อสุขภาพ
ทำไมอ่ะ
น้ำมันสลัดคนนี้ 0% คอเลสเตอรอลบ้า เดี๋ยวเราก็จะกรองตัวน้ำสลัดของเรานะคะ ทิ้งไว้นะคะ ในภาชนะที่เราเตรียมไว้เสิร์ฟให้คุณเพื่อน ในส่วนขององค์ประกอบต่างๆ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะเป็นฟักทองเลย onion caramelize หรือว่าจะเป็น onion rings หรือว่า dressing ใดๆก็ตาม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงจานรอแซลมอนนะคะ สวยว่ะเกิดมาไม่เคยทำจานสวยขนาดนี้เลยนะจะบอกให้เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมในส่วนของแซลมอนนะคะตอนนี้แซลมอนของเราก็ได้เวลาที่กำลังจะนับถอยหลัง5 4 3 2 1นี่ สวยงามน่ารับประทานโอเคค่ะในส่วนแซลมอนนะจ๊ะจะใส่ตัวพริกไทยลงไปหน่อยเนาะเพิ่มรสชาติและจ๋าก็จะใส่ในส่วนของผิวเลมอนลงไปด้วย จบแล้วแค่นี้ลงจานนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวมันจะ fine dining ไม่ได้ถ้ามีแค่อาหารบรรยากาศมันต้องได้ด้วยนะคะรอแป๊บนึงเพื่อนนั่งรอแป๊บนึง
คุณได้นะเออดูคล่องแคล่ว
มาจ้าเพลินเพื่อนจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่หยุดออกกำลังกายอีกเหรอ
ยังฟิตอยู่
เฮ้ย เหรอแต่ก็หน้ามืดไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
บรรยากาศทำไมมันดูแบบหรูหรา
รู้ล่ะใช่ไหมเนี่ยดู chandelier สิเห็นไหม
เออมันหรูหรา
เพื่อนจะนั่ง
อันนี้คือให้เพื่อนนั่ง
ด้านนั่งได้เลยจ้ะ
ทำไมถึงแบบให้เพื่อนมีระดับขนาด
เสิร์ฟแบบ fine dining อาหารอย่างเดียวไม่พอบรรยากาศด้วย
ดูสิบรรยากาศแบบดีมากเพื่อนเพื่อนขนลุกไปหมดแล้วดูสิ
เดี๋ยวเสิร์ฟอาหารด้วยนะคะนี่แหละเป็นทุกอย่างนี่แหละค่ะเมนู ของคุณผู้หญิงนะคะจะขออนุญาตเสิร์ฟซอสนะคะซอสต้องเปลี่ยนเป็นเสิร์ฟอีกด้านหนึ่งนะเพื่อนแป๊บนึง
น่ากินมากค่ะเพื่อน สวยงาม
เชิญรับประทาน service เขาจะยืนอยู่อย่างนี้
ใกล้ชิดเลยเหรอ
ตัดแซลมอนเลยเพื่อนตัดแซลมอน
ตัดแซลมอน
ดูมือดูไม้การจับมีด
จับอย่างนี้เนาะ
ผิดอีกแล้วอ๋อต้องอย่างนี้นะต้อง
แบบนี้นะ ความมือความมือ
กลิ่นมันดีมากเพื่อน ก็
กินสิวะ
เหมือนกินผักมาทั้งเดือนไง
กินซะหน่อย
จะกินแล้ว
สุขภาพดีเหมือนกันดีกว่าด้วย เป็นไง
มันละมุนลิ้น
ละมุนลิ้น
มันนุ่มนวล
ค่อยๆกินให้มันอยู่นานๆได้ไหมจานเนี้ย เห็นเพื่อนกินได้แบบนี้เราก็ดีใจนะคะฝากไว้ด้วยนะคะน้ำมันข้าวโพดมาโซล่าหาซื้อได้ที่ Big C Foodland Gourmet Market Lotus Makro Max Value Tops และ Villa Market เหมือนเดิมนะคะ This is จากรายการทำอาหารที่ไว้ชมเพื่อความบันเทิงใครใครชมชมใครใครทำทำใคร ใครกินกินนะคะมาพร้อมสาระและเสียงฮาเหมือนเดิมนะคะกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ฝากไปด้วยลาไปก่อนบาย ลองจิบเครื่องดื่มไม่พินิจพิจารณาสักจุดเลยว่าอะไรเป็นอะไร
น้ำยังรสชาติดีเลย
น้ำเปล่า
ทำไมเมนูนี้มันดูพรีเมียมเหลือเกิน
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ